ถ้าคุณสนใจขายของออนไลน์ หรือว่าคุณขายของออนไลน์อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจิตวิทยา หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าลึกลับไกลตัว แต่ที่จริงแล้วคุณรู้ไหมครับว่า ในการตัดสินใจซื้อของลูกค้า มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาซ่อนอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจ จิตวิทยาของผู้ซื้อ คุณจะขายไม่ได้ หรือขายได้น้อยมากๆครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับ ผมยังมีเรื่องเกี่ยวกับการสั่งของจากจีนนะครับ การหารายได้เสริมอาชีพเสริมนะฮะ โดยไม่ต้องลงทุนพวกนี้นะครับ ก็มีคลิปเยอะแยะมากมายครับ คุณสามารถติดตามกันได้นะครับ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ แล้วก็ผมเริ่มมาเนี่ยก็ขอฝากเล่มนี้เลยละกันนะครับ เล่มนี้แจกฟรีนะฮะแจกฟรีเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นี่แหละนะครับ จะมีตั้งแต่ว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง นะครับ หาของมาขายยังไง ขายที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ทำยังไงให้ขายดี นะครับ หนังสือเล่มนี้ปกติ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าแจกฟรีเพียงแค่คุณช่วยนะครับ ค่าขนส่งและก็ค่าเจ้าหน้าที่ของผมเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ และที่จริงหนังสือเนี่ยนะฮะยังจะมี เว็บไซต์ให้คุณเข้าไป รับโบนัสที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ โดยสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับ รับเป็นคลิปวิดีโอฟรีอีก สิบเจ็ด คลิปนะครับ มูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาท เกือบหมื่นบาท แต่ให้ฟรีแค่ช่วยค่าขนส่งเท่านั้นนะครับ ยังไงก็รีบแอดไลน์ แอดวรัทภพ มีแอดนำหน้านะครับ ไปสอบถามได้ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพื่อเข้าไปลงทะเบียนโดยตรงเลยครับ อ่า โอเคนะครับ จิตวิทยานะครับ ผมจะมาสรุปให้ง่ายๆนะครับ เริ่มแรกเลย เวลาที่ ลูกค้าเขาจะ จะจะซื้อหรือไม่ซื้อใช่ไหมฮะ อะไรครับ เริ่มแรก อันนี้มันออนไลน์ใช่ไหมฮะ รูปหรือ คลิปนะฮะ อ่า มันจะเป็นรูปหรือคลิปวิดีโอก็ตามนะ คุณขายที่ไหนนะฮะ สะดุดตาหรือไม่ หรือบางคนจะไปบอกว่ามันหยุดนิ้วโป้งหรือไม่ นะครับ เพราะว่าจะมาบอกว่าหยุดนิ้วโป้งอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะว่าบางคนใช้คอมพิวเตอร์ ใช้คอมพิวเตอร์ในการเล่นออนไลน์อยู่ หยุดนิ้วโป้งมันก็ใช้ได้ไม่ทุกอย่าง เอาแบบว่าสะดุดตาและหยุดดู อ่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ จุดแรกเลย จุดแรกไม่ผ่าน ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาลากผ่านนะครับ เขาคลิกผ่าน เขาเลื่อนผ่าน สินค้าจะดีแค่ไหนคุณก็ขายไม่ได้นะครับคุณจะทำไงให้เขาหยุดดูบางคนถ้าเกิดเป็นการไลฟ์นะไลฟ์สดนะครับหรือว่าถ่ายทอดสดนะบน Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเลยมักจะไปทำอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาไปนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนี่มักจะไปวับวับแวมแวมนิดนึงนะครับบางคนบางคนไม่ไม่แต่งตัววับวับแวมแวมแต่ว่าก็ทำตัวอะไรให้มันแปลกไป นะครับหรือว่าบางคนก็ต้องมีกระดิ่งถูกไหมฮะ กำลังลากๆผ่านมากิ้ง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  ก็เลยต้องหยุดนะครับใครมาเรียกอะไรก็เลยหยุดดูอะไรก็คือมันมันก็เป็นเทคนิคต่างๆที่จะทำให้คนสะดุดตานะครับแล้วหยุดดู นะครับสะดุดตาสะดุดหูด้วยก็ได้อ่ะเหมือนเหมือนกริ่งที่ผม กริ่งที่ผมบอกเมื่อกี้สะดุดตาสะดุดหูนะครับให้หยุด นะฮะอ่ะต่อไปปุ๊บมีอะไรอีกฮะ เมื่อเขาหยุดดูแล้ว เขาได้ประโยชน์อะไรบ้างฮะ อ่าสมมติว่าเขาหยุดดูเขาเห็นผู้หญิงแต่งตัววับวับแวมแวมนะครับกำลังออกมาไลฟ์สดอยู่เออโอเคสวยเออหุ่นดีเออโอเคเออหุ่นไม่ดีเท่าไหร่อะไรก็ไม่รู้นะวิจารณ์ไปเรื่อยของเขานะสมมติว่าเขา ขายชุดชั้นใน ขายชุดชั้นในอยู่แล้วคนที่ดูเป็นผู้ชาย แน่นอนว่า เขาก็คงไม่ซื้อถูกไหมฮะเพราะเขานอกนอกจากว่าเขา จะซื้อให้แฟนหรือว่าอะไรมาอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดเขาส่วนตัวเองนี่เขาไม่ซื้อก็หมายความว่าเขาอาจจะหยุดดูต่อหรืออาจจะไปแล้วก็ได้นะขึ้นอยู่ว่าเขาอยากดูหรือไม่อยากดูนะครับที่จริงมันไม่ใช่แค่นี้หรอกสมมติว่าเป็นแค่รูปนะไม่ต้องรูปผู้หญิงก็ได้นะเดี๋ยวคุณคุณจะคิดว่าเออเอาเรื่องนี้อย่างเดียวเหรออ่ะสมมติว่าเป็นรูปรูปหนึ่งที่ขายสินค้าอ่าขายสินค้าเอาไฟนี้อ่ะไฟนี้ก็ออกหลายรอบแล้วอ่ะไฟนี้ออกหลายรอบแล้วนะออกมาโอ้โหมีไฟซึบออกมานะครับเป็นอันนี้มันเป็น แอล อี ดี อ่ะมีอยู่สองร้อยกว่าสีฟุบออกมานะครับเออลากออกมาปุ๊บคนก็สะดุดว่ามันมันมันมีหลายๆสีไงก็เลยหยุดนะฮะพอหยุดเสร็จเขาก็ดูแล้วเออไฟ แอล อี ดี ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูปุ๊บเอ้ยฉันไม่ได้ใช้ทำไงฮะก็ผ่านไปต่อไงเพราะฉะนั้นมันหยุดแล้วเขาได้ประโยชน์หรือเปล่านะฮะดังนั้นมันก็เลยเกิดเอ่อเรื่องที่ว่า คุณต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณอยู่ที่ไหนไง นะฮะเอออย่างสมมติว่าคุณจะขายอันเนี้ยนะครับ แล้วมันยังไงถ้าเกิดยิ่งยิงโฆษณาเนี่ยก็ต้องยิงไป กลุ่มคนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ผลิตวิดีโอนะเป็น content creator หรือว่า อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามอ่ะที่แบบว่ามีโอกาสจะซื้อสิ่งนี้นะครับมันก็หมายความว่าเขาดูแล้วเขามีโอกาสที่จะซื้อต่อนะครับมันได้ประโยชน์อะไรไหมนะหรือว่าของบางอย่างนะครับมันออกมานะฮะออกมาปุ๊บแล้วก็คนก็ไม่รู้อ่ะมีของหลายอย่างเอามาอีกอ่ะนี่อันนี้ก็ออกมาสักรอบสองรอบแล้ว โฆษณาออกมาปุ๊บเฮ้ยอะไรวะกล่องสี่เหลี่ยมคุณรู้ไหมเนี่ยมันคืออะไร ทายสิฮะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นนาฬิกาหรือเปล่านะนาฬิกาปลุกนาฬิกาเอาไว้ดูบนโต๊ะทำงานหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่ นะครับดังนั้นหมายความว่าไง ถ้าคุณ ไม่ได้บอกประโยชน์ถึงแม้คุณเลือกกลุ่มลูกค้าดีแล้วนะครับหรือว่าคุณไปโฆษณาที่ไหนก็แล้วแต่ละนะฮะคุณไม่บอกประโยชน์ของมันนะที่จริงอันนี้มันคืออะไรอันนี้อันนี้มันคุณอาจจะไม่เห็นชัดแต่มันตัวเล็ก มันบอกอุณหภูมิกับบอกความชื้นนะครับพอดีผมอยู่ที่จีนผมต้องใช้เพราะว่าที่นี่แห้งนะผมอยู่ลี่เจียงเนี่ยอากาศแห้งมากครับ และไอตอนที่มันแห้งมากๆเนี่ยแล้วมันทำให้แบบว่าปวดหัวไงคอแห้งเจ็บจมูกเนี่ยเมื่อไหร่ที่แห้งผมต้องมาเปิดเครื่องเป่าไอน้ำไงอ่าเครื่องเครื่องที่พ่นไอน้ำออกมาเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับอากาศนะครับอ่า เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเขียนว่าอันนี้คือเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นในอากาศ นะอ่าสมมุตินะเขาบอกมาหรือหรือว่าอาจจะบอกประโยชน์ไปจริงๆเลยว่าป้องกันไม่ให้ผิวแห้ง นะตัววัดนี้ทำให้ไม่ไม่ให้ผิวแห้งไม่ให้จมูกอักเสบหรือว่าอะไรไม่รู้แหละบอกประโยชน์มาถ้าผมเห็นผมก็หยุดแล้วผมก็จะอ่านต่อเลยถูกไหมฮะอันนี้คือประโยชน์ไง เนี่ยมันจะมาเป็น step เลยนะ <laughs> โอเคนะครับต่อไปก็คือความเชื่อมั่นฮะ ความเชื่อมั่นนี่คืออะไรฮะ ก็เวลาพอเห็นเอ้ยตายละ แล้วมันจะดีหรือเปล่าคือคือรู้ประโยชน์แล้วว่าโอเคเอ้ยแล้วมันจะดีหรือเปล่าเนี่ย แล้วอยู่ดีก็มีคนรีวิว นะครับมีคนคอมเมนต์มาที่โพสต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยอันนี้ใช้แล้วดีจริงหรือว่าอะไรหรือว่าเขาเองก็มีรูปรีวิวคนที่ใช้แล้วด้วยอันนี้ก็คือความเชื่อมั่นทำให้คนตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น นะครับอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าของมันถูกมากๆนะเช่นอันสิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทบางทีไม่มีรีวิวแม้แต่อันเดียวคนก็ซื้อเพราะมันถูก นะฮะแต่ปกติสินค้าทั่วๆไปนะครับสินค้าโดยเฉลี่ยทั่วไปถ้ามันไม่มีรีวิวคนจะตัดสินใจซื้อยากนิดนึงนะครับอ่ะต่อมาก็คือมีสิทธิพิเศษอะไรไหม เพราะว่าบางทีผ่านมาตรงนี้เอ้ยฉันหยุดดูแล้วนะเอ้ยมันมีประโยชน์กับฉันเฮ้ยมีรีวิวด้วยเฮ้ยโอเคว่ะ นะแต่ว่าพอดีสมมติราคามันมันสูงขึ้นนิดนึงนะเช่นสมมติว่าอันนี้ ราคาสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับโอ้โห อะไรอันเล็กนี่สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทจะโอเคไหมเนี่ย เออไม่กล้าซื้อว่ะนะฮะเออรีวิวก็มีแหละแต่ว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน คำว่าเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนั่นแหละหมายความว่าเขาจะไม่ได้กลับมาซื้ออีกนะ เออมันเป็นไปได้ยากมากที่จะกลับมาซื้อโดยเฉพาะออนไลน์เพราะมันไปแล้วไปเลยบางทีหาไม่เจอแล้วมันมาจากไหนไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นคุณจะทำไงให้เขาเห็น นะครับหยุดแล้วก็ซื้อเลย ต้องมีสิทธิพิเศษครับสิทธิพิเศษส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะก็พวกโปรโมชั่นต่างๆอ่าเช่น ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท โอ้ ผมเห็นปุ๊บผมซื้อเลยนะ <laughs> ไม่คิดละอ่ะโอเคร้อยกว่าบาทเอาเอาเลย นะฮะเอาเลยนี่ไงก็คือโปร นะครับ <laughs> แต่โอเคแหละว่าสินค้าบางอย่างก็ไม่เหมาะกับโปรโมชั่น นะครับก็อาจจะใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างแต่ว่าถ้ามา step อย่างเงี้ยมันจะจบที่ว่าลูกค้าก็จะซื้อ ได้ง่าย นี่คือจิตวิทยา นะครับ อันเนี้ยที่เรามักจะเรียกกันว่าอะไรฮะไอ้โปรเนี่ยทาสการตลาด นะฮะไปเจออะไรไม่รู้มาโอ๊ยอันนี้มีประโยชน์เป็นของสะสมอะไรไม่รู้ปั๊บปั๊บเอ้าสิทธิพิเศษ หนึ่งแถมหนึ่งเรียบร้อยเอามาเสร็จปุ๊บเอามากองไว้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับอ่าเนี่ยแหละครับก็คือจิตวิทยา เบื้องต้นนะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมันอีกเยอะมากนะครับซึ่งที่จริงรายละเอียดเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับการขายของออนไลน์บน Lazada และ Shopee นะครับ ผมจะมีให้คุณได้รู้อยู่นะครับโดยที่คุณสามารถเข้าไป ร่วมอบรมฟรีได้นะครับ จอย อันนี้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ตรงตรงที่พิมพ์เว็บไซต์นะ join j o i n dot warketing war ขีด getting นะครับโอ้ย war w a r ขีด k e t i n g dot com ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ join dot warketing dot com เข้าไปแล้วจะมีอบรมออนไลน์ฟรีวิธีที่จะทำให้คุณขายของออนไลน์บน Lazada และ Shopee นะฮะให้ได้ยอดขายหนึ่งล้านบาทขึ้นไปต่อเดือนโดยใช้กลยุทธ์ Warketing ของผมนี่แหละนะครับคนอื่นใช้ไม่ได้เพราะผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วอบรมฟรีนะคุณลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ มันก็จะมีพูดเรื่องต่างๆกลยุทธ์ต่างๆนะครับคุณลองดูว่า Marketing ของผมมันดียังไง นะครับแล้วก็ยังไงก็รีบแล้วกันนะครับอบรมออนไลน์คุณสามารถเข้าไปตอนนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์มากขึ้นนะฮะและสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของผมไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จะลงแค่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ